สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ย พันไม้ครับ เราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอ แก่งหางแมว จังหวัด จันทบุรีครับผม record วันนิดหนึ่ง ว่า 20:24 วันที่7เดือน6ปี64ครับผมวันจันทร์ เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกกันนิดนึงนะ วันนี้มีนกหยิบที่ สวนตรีชวัฒน์ส่งมาให้เขาบอกว่าเนื้อเทพ เขาบอกว่าเนื้อเทพ เขาบอกว่าส่งมาให้เนื้อเทพ ไม่รู้เหมือนกันเทพแบบไหนนะ
เทพมองสีก็น่าจะเทพ
ลุงหมูบอกมองสีแล้วน่าจะเทพขั้วจะสั้นๆแบบเนี้ย
อืม
หนาม
อ้วนตับเลย
อ้วนตึบเลยนะ
ตกนี้เกือบ5 โลแล้วมั้ง
เริ่มนี้เกือบ5 โล เดี๋ยวมาดูกันว่านกหยิบลูกนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็มี หลงลับแลลูกนี้
แรง
นะ แล้วก็มีจันทบุรี9ระยะเรียกว่าเดี๋ยวจะดูสุกเลยแต่มันมีไฮไลท์ คุณเห็นหลง คุณเห็นนกหยิบผมมีลูกครึ่ง ผมมีลูกครึ่งหลงลับแลบวกนกหยิบ นี่ลูกครึ่งครับ
สีนกหยิบแต่หนาม
นี่
หนามหลง
ให้ดูเลย
นกหยิบ
3ลูกนี้3ลูกนี้เดี๋ยว รอเพื่อนสมาชิกนิดนึง ลูกนี้เป็นต้นที่3จากสวนจันทวิสูตรครับ หลงลับแลบวกนกหยิบ คุณดูนะเดี๋ยวคุณจะได้แบบ มันคล้ายมันใกล้เคียงตัวไหนดีนะครับมันคล้ายมันใกล้เคียงตัวไหนดีแต่ต้องบอกว่าลูกนี้ ยังกินไม่ได้นะ ยังไม่สุกมี2ลูก เดี๋ยวมาดูกันนี่ได้มา2ลูก นี่คุณลุงประหลัดแก้วคุณรัฐให้มา
อูมามิด้วย
วันนี้นะครับวันนี้เนี่ยผม ไปที่สวนจันทวิสูตรมาเดี๋ยวลูกนี้เก็บก่อน
นี่เขาให้กล่องอูมามิมา
อูมามินะให้กล่องนี้มา อันนี้คือนกหยิบ อันนี้คือนกหยิบลูกใหญ่ๆ หลายคนบอกว่า อร่อยไหมอร่อยนะลูกเยอะ
หยิบอร่อย
อันนี้หลงลับแล อันนี้หลงลับแล ดูกันไกลๆก่อนนะ อันนี้พัน original พัน original นะ แต่ลูกนี้เป็นคู่ผสมใหม่ เป็นคู่ผสมใหม่ต้นที่3จากสวนจันทวิสูตร ถ้าคุณดูดีๆนะ หนามนกหยิบเนี่ยมันจะคม หนามนกหยิบอะมันจะคมแต่หนามแม่สายพันธุ์ใหม่อะมันจะตื้นตื้น
เช่นแบบหลงเนี่ย
ดูหนามนี่มาทางหลง
หนามหลงหนังหลงแต่รูปตรงไปทางนกหยิบ
หนาม เนี่ยมาทางหลงหนามเนี่ยมาทางหลงแต่ทรงเนี่ยมาทางนกหยิบ ดูดิทรงเดียวกันเลยแต่หนามเนี่ยมาได้หลง แต่ไม่รู้เหมือนกันดูขั้วเป็นไงบ้างครับขั้
ขั้วมาทางหลง
วมาทางหลงขั้วมาทางหลงเพราะว่านกหยิบอะขั้วมันจะสั้นมาก
ขั้วสั้น
ขั้วนกหยิบมันจะสั้นมาก แน่นอนแล้วนะภายนอก รูปลักษณ์ภายนอกมาทางหลงลับแล แต่รูปตัวรูปทรงเนี่ยมาทางนกหยิบ วันนี้ผมมามีให้ดูเลย คุณแชร์ได้เลยนะไลฟ์เนี้ยเป็นความรู้เลยเพราะอนาคตเนี่ยลูกนี้นี่ อาจจะออกสู่การได้กินกันเดี๋ยวหลังจากที่เรารีวิวนะครับ ยังไม่ตั้งชื่อ คุณเอาเราบอกว่าอยากกินค่ะส่งไม้ชิมหน่อยกิโลเท่าไหร่ กิโลเท่าไหร่ไม่รู้นะ <laughs> ราคาคุ้นเคย อันนี้เป็น หลงลับแลบวกนกหยิบจากสวนจันทพิสูจน์ดีเลยครับเลข3ต้นที่3ต้นที่3ภายนอกได้หลง ภายนอกได้หลง แต่ทรงได้นกหยิบ ดูนะ ลูกครึ่ง นี่ original อยู่นี่พ่อกับแม่แล้วก็ลูกมันอยู่นี่ ต้นที่3จากสวนจันทพิสูจน์แต่เดี๋ยวก่อน กินไม่ได้นะคืนนี้ให้ดูกันก่อน
ยังไม่สุก
แล้วเดี๋ยวแกะได้เมื่อไหร่เนี่ยแกะได้เมื่อไหร่เนี่ยคุณจะได้จำไลน์นี้ไง คุณเห็นไลน์นี้คุณจำไลน์นี้ได้แล้วอ๋อไอ้ลูกนี้อันนี้นะคู่ผสมของ2ตัวนี้
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
แบบนี้
ได้ต้นนี้ได้ลูกนี้
นี่ในลูกของสองตัวนี้
ลูกของ2ตัวนี้ แค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อน ผมเก็บแล้วนะ หมูชูนิดนึงครับชูนิดนึง
ถูกสวยครับทรงสวยมาก
นี่
ผมบอกเลย นะ
คู่ผสมใหม่ของสวนจันทวิสูตรครับของคุณลุงประหลัดแก้วหลงลับแลบวกนกหยิบต้นที่3คุณพรชัยบอกมีพันไหมยัง
ยังครับ
จะได้กินครั้งแรกด้วยเนี่ยยังไม่ได้พันหรอกครับ
ยังไม่รู้เนื้อรสไม่
เดี๋ยว อยู่ที่คุณลุงประหลัดแก้วจะว่ายังไงในอนาคตนะ เดี๋ยวผมกินก่อนแต่อนาคตคุณอาจจะได้กินกันนะเพราะว่าถ้าคุณสั่งจากสวนจันทร์พิสูจน์ไปนี่เนาะนี่สองลูกนี้มาแล้ว โอเคลุงหมูกาฝากสวัสดีเพื่อนสมาชิกนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมลุงหมูครับวันนี้มีสองสายสามสายพันธุ์
อันนี้เอาระยะกันจันก้าวระยะสุกงอมสุกงอม
มีหลงระยะห่าง
ลงระยะหาม
แล้วก็
นกหยิบ
ตก
ระยะสุกเราเล่นอะไรก่อนดีหลงก่อนไหม หลงก่อนนี่เดี๋ยวมันหามเดี๋ยวหลงนกหยิบจะได้กินแบบฟินๆหน่อย โหลูกนี้คือมาจากสวนของผู้จัดจำหน่ายเป็นคุณตรีชาวัฒน์นะครับ ทั้งสองลูกนี้นะ
อร่อยอะไรวะเพื่อนอร่อยหนุ่มใบหนุ่มสวนข้างบ้าน
จากเพจทุเรียนอร่อยบายหนุ่มสวน จำชื่อเพจไม่ได้ <laughs> ชื่อเพจยาวมาก
หนุ่มข้างสวน
หนุ่มข้างสวน เดี๋ยวมาดู หลงลับแลครับหลงลับแล เดี๋ยวคืนนี้นะคุณแชร์ไปนะแล้วก็คุณจะได้ดูในเพจจะได้เพจส่วนตัวคุณไงว่าเฮ้ยมันมีคู่ผสมมาแล้วนะหลงลับแล บวกนกหยิบเนี่ยต้นที่3ก็เดี๋ยวมากินกันยังไม่สุกเดี๋ยวรอสุกนะครับ สุดยอดทุเรียนนะอยากชิมโอ้โหหลง สีแบบเป๊ะมากสีแบบเป๊ะมาก คุณอนันต์บอกสวัสดีครับคุณครีมติดตามตลอดสวัสดีครับ อยากชิมจังอร่อยแค่ไหนนะ มีกด emotion ตาวาวหัวใจมานะครับลุงหมูเยอะตลอดเลยนะครับ คุณพรชัยบอกมีพันไหมยังผมพยายามอ่านก่อนนะสวัสดีครับคุณณัฐวรรณคุณเอกพงศ์สวัสดีครับ มีคอมเมนต์ไหมสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับพี่สุวรรณสวัสดีครับคุณสวัสดีครับคุณคิมนะ สวัสดีครับลุงหมูนะครับ อันนี้ ดูเขาบอกว่าเนื้อเทพลุงหมูว่าไงบ้างครับดูจากภายนอกก่อน
น่าจะเทพนะ
น่าจะเทพลุงหมูบอกว่าน่าจะเทพ
ดูรูปทรงรูปสีผิวแล้ว
สีผิวรูปทรงแล้วน่าจะได้
ก็มันมองดูแก่จัดอยู่แล้ว
โอ้แก่จัดนะและเดี๋ยวมาดูซิว่าสีนกหยิบปีนี้จะได้กินสีแบบที่เราพูดไว้ไหมนะครับแล้วก็รสชาติอยู่ที่ระดับ ขนาดไหนนะนี่เขาบอกว่าลูกนี้เป็นลูกที่เรียกว่า ดี โม้ไว้เยอะเลยเดี๋ยวต้องผายดูก่อนนะยังไม่ได้แปะเบอร์อะไรดูเลยนะ เดี๋ยวแกะกันสดๆเลยเดี๋ยวแกะสดๆเลย ใครสนใจปลูกนกหยิบจัดได้เลยนะต้นพันธุ์คุณดูลูกมันดิลูกใหญ่ ดูไปพร้อมๆกัน ดูไปพร้อมๆกันในกล้องนี้นะครับ ยังไม่เห็นสียังไม่เห็นสีโอ้โห
นี่ครับ
นี่นะ
นี่ครับ original แท้นี่นกหยิบต้องมือนี้ครับ
มันยังไม่สุก
เห็นไหม
ยังไม่สุก
สุกแล้วสุกแล้วนิ่มแล้ว
ดูเลยสิ นิ่มแล้วโอ้ย
นี่ครับ
สีละอุ่นมากสีละอุ่นมาก
นี่ของแท้แน่นอนครับนี่ครับแก่แน่น
ของแท่น
เปอร์เซ็นต์ได้แน่นอนครับ
เซ็นได้นะ
นี่ครับ
เนื้อเยอะด้วย
เนื้อมาก
ต้องลองนิดนึงครับลองนิดนึงเนื้อเยอะด้วย
ในกล้องจะสีจืดไปหน่อย
ในกล้องเนี่ยในกล้องที่คุณเห็นนะสีจืดกว่าของจริงเยอะ
จริงเข้มปึ๊ดเลยฮะ
ของจริงที่ผมดูด้วยกระตาเนี่ยเข้มปึ๊ดเลยนะครับ ลองนิดนึงครับลองนิดนึงครับต้องลองตรงนี้ลองข้างล่าง โอเค จัน9ครับระยะสุกน่าจะสุกจัด
สุกหอมแล้ว
สุกงอมสุกงอม
ดีมาสองครั้งแล้ว
นี่คุณดูดิคุณกินเลยนกหยิบเนี่ยซื้อปลูกกันเลยนะผมบอกเลยเพราะว่ามัน
ลูกใหญ่เนื้อเยอะ
ลูกใหญ่เนื้อเยอะนะ ดูไกลๆอย่างนี้นิดนึงดูโอ้โหแล้ว เดี๋ยวดูลูกครึ่งลูกครึ่งจะเป็นยังไงนะ ยังไม่รู้เหมือนกัน ลูกครึ่งจะเป็นยังไง จัน9โอ้โห
ก็ระยะสุก
มันต้องปลูกแล้วแหละ
มีชีสเยอะมาก จัน9เนี่ยผมพูดเลยนะ มันควรจะเป็นหนึ่งตัวที่คุณควรจะปลูกเลยแหละคุณดูมันดิ ดูมันดิโอ้มันเนื้อมากจริงอ่ะหมอนทองชะนี
แล้วนู่นอ่ะแล้วนู่นอ่ะ
ดาวกระจายดาวกระจาย
ยัง
นู่น
ดาวกระจายมามีดาวกระจายมาด้วยนะครับแต่ยังไม่สุกผมบอกได้เลยนะ
เปอร์เซ็นต์ไม่ได้
ดาวกระจายมาแต่ยังไม่สุกดาวกระจายมา2ลูก มีดาวกระจายมาด้วยนะนี่ ผมบอกเลยใครเคยกินดาวกระจายก็ชอบทุกคนแหละนะ ดูตั้งได้ตั้งได้เห็นไหมตูดเป็นแป้นๆตูดเป็นแป้นๆ2ลูกนี้ อ่ะให้แอดมินก็ถ่ายภาพก่อนให้แอดมินก็ถ่ายภาพก่อนนะ เดี๋ยววางดาวกระจายนิดนึง แอดมินถ่ายภาพนิดนึงนะครับวันนี้นี่มันโชคดีมากนะว่าที่ผมมีหลงลับแลและนกหยิบมา ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันเพราะว่า วันนี้นะครับช่วงบ่ายนี้ผมไปสวนจันทพิสูจน์มานะครับไปหาคุณรัฐกับคุณลุงประหลัดแก้วมานะ ก็ไปเสวนาเรื่องทุเรียนนะครับ
ก็มีโบเลยนะ
แล้วผมบอกเลยนะ จริงๆเนี่ยมันมีใบทุเรียนบ่อเวมาด้วย มีใบทุเรียนบ่อเวมาด้วยคุณโทรมาคุณลุงประหลัดแก้วโทรมาด้วยนะครับ ให้มาให้ดูเดี๋ยวผมจะทำภาพถ่ายว่าใบทุเรียน สายพันธุ์บ่อเว เป็นยังไง เดี๋ยวทำเป็นภาพถ่ายเนาะ ทำเป็นภาพถ่ายนะครับ เดี๋ยวหยิบให้ดูเลยไหม ใบมาดูเลยไหม หยิบให้ดูนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหยิบใบนิดนึง ผมไปดูแวบๆนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูใบบอก secret นะ secret อันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะพูดถึงใบทุเรียนบ่อเวที่คุณลุงประหลัดแก้วตัดมาให้เอามาทำโพสต์รีวิวนะ เดี๋ยวจะได้ดูกัน เดี๋ยวจะได้ดูกัน นี่นะครับใบบ่อเวเดี๋ยวผมใส่ถุงมา ใครสนใจสายพันธุ์เนี่ยคุยกันปีหน้านะเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ คุณลุงประหลัดแก้วทำสายพันธุ์ออกมานะครับเดี๋ยวดูว่าคุณลุงจะทำออกมาไหมนะ ใบบ่อเวอยู่นี่แล้วนี่คือใบทุเรียนบ่อเว หลายคน สนใจสายพันธุ์นี้หลายคนสนใจสายพันธุ์นี้ ลุงหมูแกะหน่อยครับ โชว์ใบหน่อยตัดมาอยู่3ยอด แวบๆนะแวบๆนี่
โตใบแล้วจะไปรู้ได้ไงมันก็
ให้ดูเมื่อคนก็อยากจะเห็นไงเอ้ยใบบ่อเวเป็นยังไง
ทุเรียนก็เหมือนทุเรียนอยู่
ทุเรียนนี่นะครับนี่คือพันธุ์ทุเรียนบ่อเว ตัดมาทั้งอ่อนทั้งแก่มาให้ดูมาเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นภาพถ่าย ก่อน นี่นะใบนี่คือทุเรียนบ่อเวที่ผม ได้ยอดพันธุ์มาแล้วนะ นี่ เดี๋ยวจะทำเป็นภาพถ่ายให้ดูนี่สวยๆเงาๆดำ
ที่มันเข้ามันถึงขนาดนั้น
ๆนี่ดู
แวบๆใช่
แวบๆแวบๆอ่ะหมูเก็บเลยครับ นี่
ก็
คือยอดบ่อเวที่คุณลุงประหลัดแก้วตัดมาให้เรา
ต้นทุเรียนมันติดเลย
ให้รู้ไงว่า เดี๋ยวถ่ายรูปเป็นยังไงบ้างอ่ะลุงหมูเก็บนิดนึงครับ
มองดูยากนะ ท่าทางจะคล้ายๆหลงอ่ะค่อยๆ
ลองดูนี่ลุงประหลัดแก้วตัดมาให้เลยนะครับใครมา
รถที่เจ้าของส่ง
อ๋อมีส่งของ <laughs> มีรถมาส่งของตอนดึกด้วยนะ เดี๋ยวมัดเปล่าไว้นิดนึงครับมัดเปล่าไว้นิดนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนทำภาพถ่ายเนี่ยมันจะได้ ชัดเจนไม่เหี่ยวนะ
ผสมผสานนี่มี ให้ลงเข้าเดี๋ยวลงเข้า
บอกสายพันธุ์ด้วยว่าโลเท่าไหร่จริงๆผมพูดไม่ได้นะโลเท่าไหร่เนี่ยคุณวิชาญ เพราะว่าราคาที่ผมซื้อ มันเป็นราคามิตรภาพผมพูดเลยคุณจะซื้อราคาตลาด ผมไม่สามารถบอกราคาบอกว่าสายพันธุ์พวกนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นราคาที่รู้จักกัน มันเป็นราคาที่เรารู้จักกัน
ขนส่ง DHL ส่งสติ๊กเกอร์ partner คนใหม่ของเรา
สติกเกอร์อะไรอ่ะ
สติ๊กเกอร์ที่ไว้ติดกล่อง
ผมพูดนิดนึงแล้วไหน DSL มานะผมบอกเลยเดี๋ยวในไลฟ์นี้ ใครสั่งต้นพันธุ์กับเราเรามี partner เจ้าใหม่นี่ อันนี้ DHL เข้ามา
วางไว้ติดลัง
ติดลังนะ
เป็นเลขพัสดุแท็ก
ผมมีเลขพัสดุของ partner เจ้าใหม่มา สดๆร้อนๆคุณเราอยู่ในไลฟ์ DHL ครับ นี่คือ DHL นี่คือจะเป็น partner ในการส่งต้นพันธุ์ทุเรียนของเราอีกหนึ่งแบรนด์ ที่เรากำลังดีลอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น
เราดูจะจบแล้ว
Kerry Fat Express ไปรษณีย์ไทย และเจ้านี้ครับ DHL ล่าสุด เพราะฉะนั้นคุณสั่งต้นพันธุ์กับเราเนี่ยอินเตอร์นะ ไม่ธรรมดานะ ส่ง DHL นะ อ่ะลุงหมูกินเลยครับมากินเลยมา วันนี้ผมให้ดูหลายๆอย่างนะ
กินหลงก่อน
หลงก่อนนะหลงก่อนนะ
กินหลงไอ้ ของก็นุ่มในก่อน
กรอบนอกนุ่มในนะครับกรอบนอกนุ่มใน เพราะว่าหลงมันห่ามสุดอะมันห่ามสุดเราต้องกินก่อนเพราะรสชาติมันจะเบากว่าที่สุดมันจะเบาที่สุด เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าไอ้สองคู่นี้มันจะเจ๋งใครจะหนักกว่ากัน
มือไปโดนกับเบอร์เขาเนี่ย
นี่ครับ
ครับ
อร่อย
ขอโทษทีค่ะ
โอ้ยอร่อยเหรอ
อะไร
อร่อยมาก
มือไปโดนเบอร์
ผมกินบ้าง
หลงเนี่ยเป็น
ค่ะ
โอ้โหอร่อยอะ
ระยะห่างเป็นระยะห่างของลงในเนี่ยอร่อย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เม็ดเล็กไหม
เม็ดกำลังกลาง
เอาเม็ดวางเลยครับเอาเม็ดวางไว้นี่เลย นี่คือเม็ดเขา แต่เนื้อเยอะ
นั่นแหละหลงก็ได้แล้ว
โอ้อร่อยอ่ะ ไม่งั้นลุงบรรยายนิดนึงครับว่ามันเป็นยังไงรสชาติแรกๆ
โอ้ อร่อยครับกินเหมือนหลงลับแลเลย
<laughs> มีความเหนียว
น้ำเหนียว
มัน
แล้วไม่กรอบนิ่ม
กรอบนิ่ม
นุ่มนิ่ม
นิ่มหวานเบาๆนะเพราะว่ามันยังหามอยู่
ก็หวานใช้ได้อยู่แล้ว
หวานใช้ได้แหละ แอดมินผมชอบลูกนี้ แอดมินผมชอบเอาไปให้แอดมิน
แต่ไม่น่าชอบแน่นอน
เอาให้แอดมินป่วยให้แอดมินเราให้แอดมินเราครับ
เดี๋ยวนะ
ถ้ากรอบตรงในเนี่ยมันชอบแน่นอน
เก็บไว้ เดี๋ยวยังไม่ได้จด
บอกว่าลุงสงสารคนท้องมั่งกินยั่วตลอดอ่ะโอ้ลูกนี้เม็ดรีบ
ตัวนี้เม็ดรีบ กดเม็ดไม่รีบ
โอ้ดูเนื้อคุณดูเนื้อหลงเลยดูเนื้อหลงลับแล
ไม่ดีนะสีนี้ครับมันไม่สีไม่ใช่แบบนี้แต่อร่อย
สีประมาณนี้แหละหลงลับแลสีประมาณนี้แหละสีแบบนี้แหละนะคุณดู เดี๋ยวเราเก็บไว้ให้มันสุกขึ้น อันนี้คือหลงลับแลครับ
ทีนี้ก็นิ่มนะทีนี้ก็นิ่มนะ
นิ่มๆกรอบๆมีความมันแล้วนะ
มันหวาน
มีความเวลาคุณกินไปสักพักคุณจะได้ความเหนียวออกมาเพราะว่ามันหามนิดๆใช่ไหม คุณต้องกินสักพักหนึ่งมันได้ กลมกล่อมมากขึ้นความเหนียวมันจะออกมาแต่ถ้ามันสุกขึ้นมากขึ้นความเหนียวมันจะมาเร็วนะ เราจะกินจันทบุรี9หรือนกหยิบก่อนดี
ได้
เป่ายิงฉุบไปครับลุงหมู
นะ
เราเป่ายิงฉุบดีกว่าเป่ายิงฉุบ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 
ไม่ตอน ไม่ชูไม่ชูไม่ชู
หลงลับแลเป็นไง
อร่อยอ่ะให้แอดมินกินเอง
อ่ะเหนียวนึบนะครับเหนียวยายาสุกนี่จันเก้านี่เหนียวมาก
จันเก้านะ
นี่ฮะ
ดูทรงแล้วจันเก้า
เนื้อมันจะแห้งครับ
โอ้โหเนื้อแห้งเนื้อร่อนเลยดูเม็ดดิเม็ดร่อนเลย
เม็ดร่อน
โอ้โหเม็ดร่อนจริงอ่ะเม็ดร่อนจริงอ่ะ
จันเก้า
อันนี้คือจันเก้านะ
ไว้สุกแล้วฮะสุก
นี่สุกจริงๆนะสุกจริงๆนะ
เต็มที่
อือหือ
เหนียวมาก
โคตรหอมเลยอ่ะ
เหนียวนึบไป
โคตรหอมเลยอ่ะ เหนียวหอมมันเนียนละมุน เส้นใยแทบไม่มีมีเส้นใยนะแต่กินเหมือนไม่ค่อยมีอ่ะ อร่อยจริงอ่ะ จันทบุรี9เนื้อแห้ง เม็ดร่อนเนื้อมาก
แต่ความหอมฟุ้งเลย ความหอมหอมหวาน
มีความเนี่ยชีสเยอะด้วยไปทำทุเรียนกวนเนี่ยโคตรดีเลย
ชีสแยะ กวนได้ชีสบานเนี่ย
ชีสเยอะมากชีสเยอะมากคืออย่างเงี้ยนะครับจุดคุณเราจะขุดไปทำทุเรียนกวนอ่ะดีมาก
มันจะเหนียว
เหนียว โอ้โห
อร่อยเนาะ ก็จานเก้าเนี่ยไว้สุกเนี่ยอร่อยมากเลย
ต้องมีติดตัว
จันเก้านี่มันได้ทุกระยะจริงๆนะ
นี่ดูเนื้อเม็ดมันจะร่อนจากเนื้ออะไรเนื้อจะร่อน
เม็ดร่อนด้วยอ่ะเม็ดรีบด้วยอ่ะดูดิได้มาทางหมอนเลยอ่ะ
เนื้อ <coughs> เอาไป
ได้มาทางหมอนเลยเนี่ยดูเม็ดเขาดิ
เนี่ย
เห็นเม็ดไหม เม็ดเนี่ยได้หมอนเลย
เนื้อเยอะอร่อย
ดูแล้วดูเนื้อมาก ดูเนื้อมาก โอ้โหดูดิ
ไว้สุกเอาไว้ย่าสุกเนี่ยอร่อยมาก
สุกนี่คือเราเทสทุกระยะแล้วนะ
เทปดิบ
ดิบ
เทปหามเทปสุก สามระยะเลย เหนียวมาก
ได้ทุกระยะ จันเก้านี่ได้ทุกระยะจริงนะพูดจริง ได้ทุกระยะจริงตัดแก่เนี่ย
อร่อย หวานชื่นใจ
แล้วพูดเลยนะเต็มปากเต็มคำ โหกินคำโตๆอ่ะแล้วเคี้ยวมันอ่ะ
จันเก้าระยะนี้อร่อยมาก
มันได้เคี้ยวมันได้เต็มคำเต็มปากอ่ะ
เนื้อมันแห้งจันเก้าเอาไว้ระยะสุกเนี่ย
ให้ป้าตุ้ยชิมให้ป้าตุ้ยชิม
<coughs> เนื้อมันแยะเม็ดมันรีบเห็นไหมเนี่ย
นกหยิบหลง
โอ้โหด้วยเม็ดดิ
เนื้อเป็นก้อนเลย
เม็ดมาหมอนมากอ่ะ
นี่บอก
มันหมอนทองเลยเนื้อเม็ดเนี้ย
อ่ะป้าตุ้ยชิมครับ
นกหยิบบวกหลงลับแล
มันได้ความหอมนะนิด
ป้าตุ้ยลองป้าตุ้ยลอง
เก้าเอาไว้ระยะสุก
แห้งมาก
นะครับ
อื เหนียวเนาะ
เหนียวเหนียวนึบเลย
อืม
เหนียวดีเลย
หวานเหนียว เนื้อเนียน
เนื้อเนียน
อืม
ละมุนนะ
อืม
ละมุนมาก ใช่ครับจันเก้าชนีหมอนทองใช่ครับสวัสดีครับทุกท่านเนี่ยพี่สุดเสกบอกนะ
ก็คือ รสชาติที่บอกวันกินอะรสชาติชะนีแต่กลิ่นหมอนทองไม่แรง
อืมได้
โอ้โห
เหนียวเหนียว
เป็นทุเรียนกลิ่นเบาๆนะกลิ่นไม่แรงคือกลิ่นไปทางหมอนทองอ่ะ
อืม
แต่เข้มๆไปทางชะนีบวกๆเลยนะมานกหยิบนี่เรียกว่า ผมว่าพระเอกคืนนี้
ตรงนี้สุดยอดแล้วครับ
ลูกเนี่ยพระเอกสุดเพราะว่า มันสุดๆจริงๆดูโหดูเนื้อดิ
ถามปะ
ครับ
ดู
นี่ครับ
นกหยิบ
ต้องเนื้ออย่างนี้ครับนก
โอ้โหดูดิ
อืม
โอ้โหดู
เนี่ยเป็นชิ้นเลยไหมเนี่ย
อย่างนี้ชิม
อืม
สุดยอดอ่ะ
อืม อืม
ถ้าพูด บนโต๊ะนะพูดตรงๆนะ จันเก้าอร่อยกว่า
อืม
เพราะว่า เหมือนติดอ่อน มีเปรี้ยวนิด
ไม่อ่อนแล้ว ไม่อ่อนแล้วไม่อ่อน
นิดๆนะ
ๆนิดๆนะ
อืมแต่ก็
มีติดเปรี้ยวนิดๆนะ
ยังติดนิดนิด
กันต่ำหน่อยเปอร์เซ็นต์ต่ำ
เปอร์เซ็นต์ไม่ถึง
อืม
แต่เป็น
พูดตรงๆนะ
ก็ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้แต่ไม่สุดไม่สุด
ดำต้องเหนียวแต่อันนี้มันรวน
อืม
ไม่สุดไม่สุด
ใช่
พูดตรงๆลูกนี้ยังไม่สุด
วันนี้นกหยิบปรับเซียนมาก
ปีนี้ยังกินผม <laughs> ปีนี้ยังกินนกหยิบที่เรียกว่ารสชาติ คงเส้นคงวาไม่ได้ เอาพูดตรงๆนะมันติดเปรี้ยวหน่อยๆครับ
ธรรมดาเรากินกันมันจะอร่อยนะ
อืม
สีมันจะเข้มกว่านี้ด้วย
ปีที่แล้วใช่
สีจะเข้มกว่านี้ด้วย
แล้วปีนี้เดี๋ยวนี้ผมมันมากอ่ะ
สีเข้มสีก็เหลือง
ปีนี้ฝนมากชะนีก็จะนกหยิบก็จะสีดับลงเพราะฝนเยอะ
มาปรับลงแล้วมันจะติดเป็นแต่ตรงเม็ด
อืม
ถ้าว่า
ฝน
ฝนชุก
ฝนมันชุกลุงหมูเอาแพนโยมผมตั้งลุงหมูพูดครับ
เนื้อมันหลวมๆ
ลุงหมูมองกล้องนิดนึงมองกล้องนิดนึง
อ่า เนื้อมันสุกมันไม่เหนียว
มองกล้องหน่อย
มันไม่เหนียว
สีไม่โดสีไม่จัด
เหนียวอืม
อ่า
เพราะฝนมันมากเห็นไหมคุณ
ต่ำหน่อยนึง
อืม
เห็นตายๆอย่างนี้นะ
อืม
คือฝนมันมาก
เสียดายมันต่ำไปนิดหนึ่ง
ปีนี้นกหยิบผมพูดเลยว่า ยังกิน ไม่เจอปีนี้
อืมไม่เจอ
ยังไม่เจอ อร่อยไม่สุดบอกอย่างนี้
อร่อยไม่
อร่อยไม่สุดจากที่เคยกิน
จบ ใช่ อร่อยไม่สุด
อร่อยไม่สุด
ลูกสวยเลยนะเสียดาย
แต่พูดเลยจันเก้าเนี่ยอร่อยอร่อยอร่อยทะลุไปเลย
อืม
อันนี้เราพูดกันบนโต๊ะนะครับพูดกันบนโต๊ะพูดความจริงกันบนโต๊ะ
ข้าวอร่อย อืม
จันเก้าอร่อย หลงอร่อยแต่รอสุกกว่านี้ก็จะอร่อยแต่นี้ สุกแล้วดีแล้วแต่ยังไม่สุดยังไม่สุดของนกหยิบ
ครับ
นกหยิบมันต้องจัดตัวนี้เจ๋งกว่านี้ตัวท็อปของเขาอะนะครับพูดกันตรงๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ลูกครึ่งเป็นยังไงบ้างลุงหมูฝากสรุปนิดนึงกับค่ำคืนนี้ดีกว่า
ครับ โอ้ยกำลังกลืนอยู่ อร่อย ใช้ได้แต่ตัวนี้ drop ไปนิดนึง
drop ไปนิดนึงต้องกิน drop ไปนิดนึง
drop ไปนิดนึงแต่
แต่จันเก้านี่ดุไปเลย
เป็นข้าวนี่ดูไปเลยฮะ
บนโต๊ะนี้นะจันเก้าดุสุด
อันนี้ เอาไว้สุกเอาไว้สุกนี่นิ่มนี่อร่อย
ใครสนใจปลูกสอบถามได้ โอ้ก็ตามนี้ครับ ถ้าแข่งประกวดนะ จันเก้าชนะครับ จันเก้าชนะในค่ำคืนนี้ เพราะว่าลูกนี้มันห่ามไง
นี่มันหนา
มันห่าม
แต่ถ้าลูกนี้เราสุกกว่า
ถ้าสุกก็เอาเรื่องนะ
อย่างก้าวสู้ไม่ได้
ใช่ถ้าสุกนี่เอาเรื่องนะหลงเนี่ยอันนี้มันห่ามมันก็เลย
ผมถ้าสุกมันก้าวสู้ไม่ได้มันจะหวานเข้มข้นกว่า
ลูกสุกมันก็เลยชนะ ลุงหมูฝากสรุปบอกเบอร์นิดนึงครับผมกับค่ำคืนนี้
ก็ อย่างนี้นะครับลำสั้นนะครับแค่3 สายพันธุ์ ถ้าสนใจก็ <coughs> โทรมาที่ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ได้นะครับนำตามเบอร์ที่ลุงจะบอกต่อไปนี้นะครับเบอร์แรกก็ 081-761-4575 นะครับ เบอร์ที่2 081-761-2401 ครับ และเบอร์ที่3 089-939-2635 ครับเบอร์ที่3สำคัญนะครับอยากรู้ข้อมูลเบอร์ที่3ไม่โทรมาได้
สน คุณณัฐวรรณบอกว่าสนใจปลูกค่ะเราตับที่แป๊บมาตับเสร็จแล้วมาได้เลยธรรมชาติไม่เป็นใจใช่ไหมถูกต้องครับธรรมชาติไม่เป็นใจ
นี่ธรรมชาติไม่เป็นใจ
ธรรมชาติไม่เป็นใจผมพูดเลยไม่ใช่ความผิดของนกหยิบนะเป็นความผิด
ธรรมชาติปีนี้
ของสิ่งที่เรียกว่า 70% น่ะคือธรรมชาติ
ที่เอาชนะธรรมชาติได้
ปีนี้ฝนมันมาก
ผลมันมาก
ปรับเนื้อไอ้ทุเรียนที่เนื้อเจ๋งๆอ่ะโอ้โห
ปรับเยอะผมบอกเลยปีนี้ทุเรียนเจ๋งๆนี่
โดนดอกไปแยะเลยครับ
หลายๆตัวนะ หลายๆตัวหลายส่วนนะ เรียกว่า เผชิญกับฝนน้ำมาก
ไม่มีอะไร
น้ำมาก
จะเอาชนะธรรมชาติได้
มันจะ drop นิดนึง เราบริหารได้แค่ 30% ในการทำเกษตรแต่ 70% ต้องไปลุ้นเทวดานะเพราะฉะนั้น ปีนี้หลายๆตัวเจอน้ำเยอะนะครับลุงหมูขอสโลแกนนิดนึงครับผม
ครับ ตามที่ลุงหมูแนะนำนะตามที่ลุงหมู <coughs> ลงคลิปไปแต่ละคลิปที่ว่าการปลูกการดูแลการรดน้ำการใส่ปุ๋ย ถ้าทำตามที่ลุงหมูบอกขอโทษนะครับที่ทำให้คุณรวย
สวัสดีครับ